อ๋ออยู่ไสวะ ตั้งนี่ละ ทาสีบ้านครับพี่น้อง
เนี่ย
ฮะ นี่แหละครับยูทูบ
เอานี่เหลือหมอเป็กนี่
อ๋อ
โอ้
ใหญ่ไปแล้ว ใหญ่ตั้งแต่เป็กนั่นแหละ ตื้นแต่ยังเป็กอยู่หรอวะ
โอ้ย เคยขาดมาได้
ขาดบ่ได้เลย
เออ
ไว้ขี่เราเลยนั่นขาดบ่ได้
ขาดบ่ได้กี่แล้วขาดบ่ได้
อ๋อ
น้ำบ่เอามาให้ข่อยแหม
อ๋อพี่มึง
โอ้ย งานข่อยมันสิบ่แล้วแหม
ยังไม่ได้ทำให้แตก อ๋อ อือ
ได้การได้การ
เดี๋ยวพักเลย
ได้การได้การได้การอยู่
ในการโอ้โห โอ้ยสั่งสีพี่น้อง เนียนกริบ สวัสดีครับเอาคอมเมนต์บ่ขึ้นว่ะ เป็นเบิ่งทาสีครับมื้อนี้ มันน่าดูจริงทาสีบ้าน สีงามบ่พี่น้อง ฮู้ดีบ่ อย่าทาเล็บไปของเด้อหำทาแต่สีเด้ออย่าทาแต่สีผนังเด้อเอ้ยเล็บห้ามทาเด้อ เบิ่งในสร้างผมบาด
ว่า
เล่นสีแล้วเดี๋ยวจะ
อ่า อ่าครับ
เดี๋ยวจะมาเล่นขี้ <laughs> เมาสี
มีผู้สาวบ่ล่ะครับ
สวัสดีครับอย่างนี้
ผมบ่แม่นผู้ชายนะครับ
น่าจะผมสวัสดีครับ อ่านผิดอ่านถูกขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ งามงามขอบคุณครับ ถ้าสร้างเรื่องนี้บ่งามเลยสร้างเรื่องเนี่ยหัวซักเมาสีอยู่นี่ผมว่า
มอสีนึกเมาแล้วล่ะครับ
<laughs> เรียกว่ามื้อนี้
บ่แล้วแล้วครับมื้อนี้
<laughs>
งานบ่ได้เหมา งานไปเรื่อยๆครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับที่เข้ามาเข้ามารับชมสวัสดีครับ
ครับผมว่า ใช้ว่ากระจ้างแน่เด้อครับ
จ้างไหน จ้างภาษีนะ
จ้าง
เบิ่งพี่น้อง สร้างสีหอย สิแล้วบ่มื้อนี้แต่
พอ
ให้โอกาสสองมื้อหรือว่า
พอไปได้อยู่ครับ
<laughs>
พอถ้าได้อยู่ ท่าหน้าท่าหลังท่าซ้ายท่าขวาเอาไปเอามานวดให้อยู่ครับ
เดี๋ยวเล่นสี เดี๋ยวเล่นสีบ่ เอาแปรงทาได้ครับมื้อนี้
เออ
เดี๋ยวซื้อแปรงมาอีกแหละมอง
ไม่ทำอะไร
ลองลองประตูนี่ ติ๊กต็อกเขามาอีกต่อต่อเขามาอีก
เจ้ามาทาง
อืม
ไปที่ท่าทางนี้
หามุมนี่วะ
เออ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 
อ๋อเลือกเอามักมุมใดเลือกเอา มุนอุ้ยปุ้ยแล้วมื้อนี้ <laughs> หยังแปลงเสียบ่
สี่เต็มมือ
อ๋อนี่ถุงมือมาให้แม่เขาบ่ใส่ซั่นน่ะ
ว่า แล้วเขาบอกลูกลอยมาใส่นี่
เดี๋ยวซื้อใช่ไหม
เอาลูกลอยมาใส่ก้อนเนี่ย
นี่เด้หมุนไปนี่
ลูกลอยมันไหม
นี่เด้
บอกว่ามันจีน แล้วก็ใส่
ถ้ามัน
มันก็ไหลอยู่นั่นนี้
ถ้ามันถ้ามัน เก็บสีให้แล้วกัน สวัสดีครับ ยี่สิบเอ็ดคนดูสวัสดีครับ เอาใส่ทางอันนั้นมาบ่ละเอ ลูกบะมนแถวทางหนองคายมาบ่ล่ะไปทางไหนล่ะ
อืม โม่ไปเลยแล้ว
เก็บแล้วพี่น้องเบิ่งสภาพ มองหารอยคุ้มค่าบ่ได้มองหารอย เบิ่งสภาพเก็บนี่
อย่างนี้
ยัง
บอกว่าเดี๋ยวก่อนท่านหนึ่งก่อน
พาไป ไฟแช็กอยู่ไสวะ หาเร็วๆไปแล้ว
ของไปเรื่องของไปตัว
อืมเอาเบิ่งนอกพี่น้อง
เปิด เปิด หมู
ปวนเหรียญเซ้ย
ว้า
เดี๋ยวสีกระทะหนาวันนี้
เอามาแล้วมึงนู่นจะท่าให้
<laughs> สวัสดีครับ ทุกทุกท่านทุกคนอยู่ เมืองนอกเมืองในอยู่อเมริกาอยู่สหรัฐอยู่เยอรมัน สวัสดีครับ
ไปมาพุ่นหรือบ่เยอรมันหรือบ่
อย่างโปรตุเกสก็ยังมีเนาะโปรตุเกส
โอ้ หาว่า
ผมมีเด็ก
ให้ละว่า
อ๋อหูตึง ทาสีขึ้นมานอนหลับบ่เนาะมันทาสีใหม่เนาะ
สีหมด
ฮะ
สีหมด
อ๋อนี่ถังอะไรเธอบ่ปิดฝาถังไว้สีอีกแล้ว
เอามันไม่ได้เกี่ยวกันเลยครับผม
ตีนนี่ก็
เอามาที่เห็นไหม
อะไร
เอามาที่เห็นไหม เอา อย่างนี้
เทสีไหม คนเดียวนี่แค่นั้น อ๋อ งานสีเราก็มา งานไฟเราก็มี โอ้ย พี่น้อง
โอ้ยลมสาวสวยแม่
ลมเย็นดีครับข้างนอก ลมพัดตึง แต่ในห้อง มาตึงแล้วในห้อง รีเวทไหมครับรีเวทไหม
เอ้ยไอ้ยะเลยเต็มมือคุยไอ้ยะเลย
เอาถุงมือมาให้อยู่ก็บ่ใส่
เอา แต่ว่าเห็นแล้ว น้ำจะไหลอยู่นี่
อันไหน
เนี่ย
มันไหลอยู่ล็อกล็อกอยู่ลองเปลี่ยนไหมห่วยเปลี่ยนชุดนั่น เปลี่ยนชุดหัวชักโครกมันน่ะ ชุดอันเว้าน้ำ
ข้าวว่า ว่าแล้วก็แล้วตัวอยู่เว้ย
เปลี่ยนใหม่หมดแล้วเปลี่ยนเฮ็ดดีหมดเลย แนวกินแซ่บสวัสดีครับแนวกินแซ่บ อันแหน่ใช่อันแหน่เป็นของมาเนาะอันแหน่เอาไปใส่เนาะ ออกมาเก็บข้างนอกก่อนนี่ให้มันแล้วก่อนค่อยไปเก็บข้างใน
เงี่ยวอยู่
บ่ใส่เพื่อน
ไม่มันเข่าดิ
ใส่เพื่อนมันแล้วรถเขาไปเหี่ยวดู โอ้ สั่นซีร่มเย็นดีครับครับพี่น้อง ลมเย็นสบายใจ สวัสดีครับ สวัสดีสุผู้สุคน ป๊าดแดดไหมพี่น้องเอ้ย แดดสมุทรปราการ คักซะ โอ้รถขายลอตเตอรี่ก็มี สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีทุกท่าน ป๊าดผมบ่ได้เข้ามานี่ จักปีแล้วนี่ผมบ่ได้เข้ามาเบิ่งบ้านนี่ ห้าเจ็ดปีแล้วมั้ง เพิ่งเข้ามาเบิ่ง ห้องเช่าเขาเจ้าย้ายออก แล้วมาทาสีใหม่ รองพื้นเหลือบ่น้อง รองพื้นเหลือบ่ เอาใส่ให้น้องเนี่ยเอาเอาซื้อมาอีกถังหนึ่ง
เดี๋ยวมันยังทันเบิดอยู่
ใส่ บ่เนี่ยโปเนี่ยลองพื้นดูก่อนนี่
บ่ย มานี่ก่อน มันเบิดอยู่
เออ
จะได้ไปเกล่าวบ่
หาแต่เป๊กนี่แล้วนี่บ่แล้ว
ว่าบ่ค่อยไล่มาแต่นี่
ในห้องนี้ อ๋อขอหนาของอีห่างเอ้ย พอได้อยู่สีแจ้งอยู่เห็นว่าก็ได้ สีน้ำมัน ทาสี เอาใหม่ ให้เพิ่นมาเช่าเพราะมันเป็นเขาสิ้นเดือนแล้วมุมนี้เก็บอีกเทื่อหนึ่ง ไล่เก็บสี ถังสีบ่ปิดเหลือบ่นี่ โอ้โหนายสั่งสวัสดีครับนายสั่ง
นี่ช่างมาแล้ว
นายช่าง เมาสี <laughs> โอ้พิงอีกแล้วแห้งแล้ว นั่งพิงอีกแล้ว สบายใจ งามงามเดียวกัน ขอบคุณครับ แมว แมวกินแซ่บสวัสดีครับแมวกินแซ่บ สวัสดีครับสุขผู้ทุกคน เฮ้ย เอามันเลยผสมเลย
แกมาไหม
อืม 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 ครับ นี่ครับแก้วครับพี่น้อง ขันลงไปมันสูง เนี่ยอย่าแทงขอ
เอาแม่รอบเจ้า
อืม โอ้กินน้ำกินเนี่ยพี่น้อง ยกขวดเลย โอ้น้ำนัวโพด ขอบคุณครับกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณครับ เบิ่งเด้อพี่น้อง หน้าสดกับหน้านั่นมันคือกันบ่ สิบแปดนาทีเอาจากสามสิบนาทีพอ ได้สามสิบนาทีพอ
แล้วแต่
เดี๋ยวเขาไล่ในไอ้ในเฟซอีก จะบ่ได้หยังพี่น้อง บ่ได้หยุดบ่ได้หยังเลยนี่ล่ะไล่ทาสีอย่างนั้นล่ะ โอ้
เนี่ย
เมื่อพลอกเหรอ เติมเลย
เรียกซะ ถูก็ถู
เหงื่อออกแล้ว ปัญหามันนะ
คนคนละสีกันเนาะ
สวัสดีครับสวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ทุก ท่าน ห้าพันคนเอ้ยห้าพัน ห้าพัน เอฟ ที่ห้าพันห้าที่ตามขอบคุณครับที่ติดตามครับ
มื้อนี้มาทาสีเอาไปมาสีทาคนซ้ำ
แม่นแล้วเตรียมมาได้เลย นี่นะ ไม่ได้ออกไปหากินแล้วครับมาทาสีบ้านก่อน หน้าอาทิตย์หน้าออกไป นอนหน้าใส่เบ็ด หาใส่ปลาไหล เบอร์ ความใส่ใจมัน เว้ยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ว่าจะไปเก็บงานอีกอยู่
อยู่สูงคันต้องซื้อของถึงไม่พานกินนะกินขนมปังเลย กินไอ้เจี๊ยบกุ้ง แทนเขา แซ่บบ่เจี๊ยบกุ้ง มะนาว
ในการอยู่
ในการเลย โอ้ในเฟซเขา เสียบครับมันเจ็บพุงครับ อืม ครับ แซ่บอยู่เขามือนะ อืมกรอบกรอบกรอบเลย
ก็ก็ก็เอามาขามกันตัว
ฮะ
มาขามกันตัวครับ
อืม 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 ดูดเอาบ่นี่ น่ากินนะ อืม แซ่บครับพี่น้องนัวเสียบกุ้งยังนี่ ข้าวเกรียบปลาจัมโบ้เห็นป่ะ กรอบหอมอร่อย จากทะเล เนี่ยครับนี่แซ่บเลย นี่ครับ แซ่บ แซ่บอยู่นัวอยู่ พวกงานของเขาแล้วเนี่ย เจ้าของแบรนด์ของเขาแล้ว ข้าวเกรียบปลาจัมโบ้ กรอบหอมอร่อย สำหรับกับแกล้มพอดีเลย เหลืออีก แปดนาทีเจ็ดนาทีกว่า